สำหรับต่อไปนี้ โปรดฟังพระวินัยบัญญัติ แต่ก่อนจะฟังพระวินัยบัญญัติ เตือนกันไว้เสมอดีไหม ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน เป็นอันว่าเราบวชมารับตามปรารถนาพระนิพพานก็ทำเพื่อพระนิพพาน การปฏิบัติเพื่อพระนิพพานก็คือหนึ่งมีจรณะ15ครบถ้วน สองมีบารมี10ครบถ้วน สามมีพรหมวิหารสี่ สี่ละอคติสี่ ห้าปราบนิวรณ์5ประการ หกมีอิทธิบาทสี่เป็นกำลังใจสนับสนุน เป็นอันว่าสิ่งทั้งหกประการนี้จะเว้นไม่ได้ต้องมีครบอยู่เสมอ วันทั้งวันภาวนาพิจารณาไว้เสมอเพื่อความอยู่รอดของเรา ถ้าไม่พิจารณาว่าไม่ภาวนาก็แสดงว่าเราอยู่ไม่รอดจะต้องลงอเวจีอย่างเช่นท่านกบิน อย่างเช่นกปิลภิกขุหรือว่าพระกบินหรือว่าบรรดาเปรตของภิกษุภิกษุณีสิกขมานาสมณเณรสมณเณรีเป็นต้น เป็นอันว่ารักษาตัวรอดเป็นยอดดีไว้ก่อนไหนๆจะบวชเข้ามาก็ให้เป็นนักบวช เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็อย่าเป็นย้ายกลายเป็นอุปสมะชีวิกาเป็นผู้อาศัยพระศาสนาหากินและทำลายพระศาสนาไม่เป็นการสมควร นี่สิกขาบทต่อไปที่ค้างไว้ในปัตตวรรค คือสิกขาบทที่6ที่สุขอภิกษุขอได้กับคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนา เอามาให้ช่างทอหูกเป็นจีวรทอเป็นจีวรต้องนิสกีปาจิตี เวลานี้จะไปขอเขาทำไมเราจีวรเขามีขายเยอะผมขอผ่านไป สิกขาบทที่7คฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนา สั่งให้ช่างหูก ทอจีวรเพื่อถวายแก่ภิกษุ ถ้าภิกษุไปกำหนดให้เขาทำให้ดีขึ้น ด้วย หมายความให้ทำให้ดีกว่าที่เขาสั่งไว้ ด้วยคิดว่าได้แจ้งเขาว่าเราถ้าทำดีๆฉันจะให้รางวัลแก่เธอต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี เวลานี้ก็ไม่มีแล้วนี่ครับ แต่ไปจ้างเขาตัดนะ ไอ้ทอนี่ก็ทอ นี่ท่านบอกว่าสั่งช่างทอหูก เวลานี้ถ้าญาติโยมเขาบอกจะไปซื้อจีวรผ้า แล้วก็บอกว่าให้ไปบอกช่างบอกนี่ทำจีวรแพรก็แล้วกันนะ แล้วจีวรป่านมันก็สงเคราะห์ในสิกขาบทนี้นิสกีของต้องทิ้งไป จิตแต่ปาจิตตีจิตเป็นบาปตัวก็ตกนรก สิกขาบททุกสิกขาบทละเมิดลงนรกทั้งหมดนะครับ นี่สิกขาบทที่8ถ้าอีก10 วันจะถึงวันปวารณาคือวันออกพรรษา คือตั้งแต่ขึ้น6 ค่ำ เดือน 11ถ้าทายกรีบถวายผ้าจำนำพรรษาก็รับไปได้ แต่ถ้ายังไม่ถึงขึ้น16 ค่ำรับให้ล่วงล้ำเกินกำหนดเข้ามา ตามบัตรนิสกีปาจิตตี เวลานี้ผมก็ว่าไม่มีใครเขาทำแล้วมั้ง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถึงวันเข้าพรรษาเขาก็มาถวายออกพรรษาเขาก็มาถวายกันไอ้วันปวารณาเนี่ยคือมอบตัวซึ่งกันและกัน ให้ตักเตือนกันได้ในการออกพรรษา อันนี้ก็อย่าทะเยอทะยานไปถ้าใครก็จะมาให้อะไรก็บอกว่ามันยังไม่ถึงขึ้น6 ค่ำนี่โยม ให้ถึงขึ้น6 ค่ำเสียก่อนเขาถวายผ้าจำนำพรรษานี่อาจจะมีเหมือนกัน เพราะว่าคนบางคนบางทีเขาคิดว่าเขาจะรีบไปกิจธุระที่อื่น ก็อยากจะถวายผ้าเสียก่อนแต่ก็ต้องรอให้ถึงกำหนดนั้น ถ้าบอกว่าเขารอไม่ได้ให้ใครฝากใครไว้ก่อนถึงวันนั้นเขามาให้อย่างนี้พอใช้ได้ แต่ว่าการจีวรนั้นมีดังนี้ ถ้าจำพรรษาแล้วไม่ได้กรานกฐิน นับตั้งแต่วันปวารณาเป็น1 เดือนคือตั้งแต่แรมค่ำ1 เดือน 11ถึงกลางเดือน 12ถ้าได้กรานกฐินนับตั้งแต่วันปวารณาไป5 เดือนคือตั้งแต่แรม ค่ำ1 เดือน 11ถึงกลางเดือน 4เพราะว่าสมัยนั้นต้องหาจีวรกันหาผ้ากันเวลานี้ไม่ต้องหา ผมว่าสิกขาบทนี้ถ้าพระอะไรเป็นแล้วก็มันก็ไม่ใช่พระแล้วเลวเต็มที ผ้าผ่อนหายาก ทุกสิกขาบทนะครับจะต้องรับฟังปฏิบัติเสมอรู้หรือไม่รู้ก็เป็นพระนี่ลำบาก ถ้าเป็นอาบัตินิดเดียวเราก็ลงนรกยิ่งกว่าชาวบ้านเขาตัวอย่างมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาสอนกันจริงๆเลยเขาบอกอาบัติเล็กน้อยอาบัติเล็กน้อยมันเล็กที่ไหนล่ะปาจิตตีดันแปรเวจีอย่างท่านกปิลภิกขุ กปิลภิกขุหรือว่าสุวรรณมัจฉาปลาทอง นั่นมันเป็นอาบัติปาจิตตีนะครับด่าพระนะ แล้วพ่อแม่ของ แม่กับน้องสาวของท่านกปิลภิกขุก็ช่วยกันด่าพระก็ลงอเวจีเหมือนกัน เห็นว่าเราลงอเวจีกันง่ายอย่าทะนงตนว่าเราเป็นพระดีกว่าชาวบ้านนะครับ ก้าภิกษุจำพรรษาในเสนาสนะป่าซึ่งเป็นที่เปลี่ยว ออกพรรษาแล้วอยากจะเก็บผ้าไตรจีวรพื้นใดพื้นหนึ่งไว้ในบ้าน เมื่อมีเหตุก็เก็บไว้ได้เพียงหกคืนเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเก็บไว้เกิน6 คืนไปต้องนิสกีปาจิตตี เว้นไว้แต่ได้สมมติ คำว่าได้สมมตินี่ผมหมายถึงว่าพระที่ป่วยไข้ไม่สบาย การเก็บไว้ในบ้านน่ะมันลำบากบางทีชาวบ้านเขาไปทำอะไรเสีย เรามาคืนไม่ได้ก็เกิดโทโสโมโหไอ้โทโสโมโหนั่นมันเป็นกิเลส ยังไงยังไงก็อย่าฝากไว้เลยดีกว่าเก็บมันเองดีกว่า10ภิกษุรู้อยู่ น้อมลาภที่เขาตถวายสงฆ์มาเพื่อตนต้องนิสกีปาจิตตี เอนี่เพื่อสงฆ์แล้วก็ลงอเวจีแบบสบาย อย่าลืมนะครับ สิกขาบทนี้ลงอเวจีแน่นอน เขาจะถวายเป็นส่วนกลางบอกว่านี่ถวายฉันดีกว่าได้บุญมากกว่า เว้นไว้แต่ว่าเขาตั้งใจมันถวายเรานั่นอีกเรื่องหนึ่ง นี่สำหรับนิสกีปาจิตตีก็หมดไปมาพูดกันปาจิตตีปาจิตตีแปลว่าจิตเป็นบาป นิสกีแปลว่าของเสียเราได้มาต้องโยนทิ้งไปตัวเป็นปาจิตตี นี่สำหรับปาจิตตีนี่ไม่เนื่องในของ เป็นปาจิตตีชัดด้วยการปฏิบัติ ท่านบอกว่ามี92สิกขาบท อันหนึ่ง แบ่งเป็นวรรคๆนะครับมุสาวาทวรรควรรคที่หนึ่งมี10สิกขาบท ว่าหนึ่งภิกษุพูดปดต้องอาบัติปาจิตตี ไอ้การพูดปดนี่ศีลห้ามันยังไม่ครบแล้วศีล227จะมีได้ยังไง ถ้าพูดปดมันก็ต้องเป็นอาบัติปาจิตตีต้องลงอเวจีไปสิ ถ้าลองพูดปดแล้วก็ผมไม่ถือว่าเป็นพระแล้วฆราวาสเขามีศีลห้าเขาพูดปดเขาขาดศีล ถ้าเรามีศีล227ไปพูดปดก็แสดงว่าศีลห้าเราก็ไม่มีศีล227อย่างนี้นอนในอเวจีสบายนะครับ ภิกษุด่าภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีเช่นท่านกปิละภิกขุ เห็นไหม ด่าแล้วท่านลงอเวจีจะด่ากันทำไม ภิกษุส่อเสียดภิกษุต้องปาจิตตีส่อเสียดกระด่ามันก็มีโทษเหมือนกันทำให้เขาแตกกัน ทำให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ การยุให้รำตำไม่รั่ว ให้เขาแตกความสามัคคีกันนี่เป็นอาบัติปาจิตตีลงอเวจีนะครับ ข้อที่สี่ภิกษุสอนธรรมแก่อนุปสัมบัน ถ้าว่าพร้อมกันต้องปาจิตตีคำว่าอนุปสัมบันหมายถึงเณร และหมายถึงฆราวาส เวลาสอนธรรมมันจะว่าพร้อมกันยังไงเราเป็นคนสอนเขาเป็นคนว่าตามมันไม่มีทางพร้อมกันแล้วครับ <coughs> ถ้าเวลาสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นก็ต่างคนต่างว่าเราไม่ได้สอน มันจะพร้อมกันมันก็ไม่เป็นไร นี่เห็นว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไปทำวัดเช้าทำวัดเย็นร่วมกันห้ามว่าพร้อมกันอันนี้ผิดนะครับ เพราะเราไม่ได้สอนเขา เราว่าเขาก็ว่ามันต่างคนต่างว่าอันนี้ไม่ผิด สิกขาบทที่6ภิกษุนอนในที่มุงที่บังอันเดียวกับอนุปสัมบันเกิน3 คืนขึ้นไปต้องปาจิตตี ที่มุงที่บังอันเดียวกันนี่หมายความว่าหลังคาเดียวกันห้องเดียวกันนะครับ ตีความหมายของเขาให้ดี ไม่ใช่ว่าอยู่อาคารเดียวกัน อาคารหลังเดียวกันถ้ามีฝาล้อมรอบไม่มีห้องก็ถือว่ามีที่มุงที่บังอันเดียวกัน ถ้าอาคารนั้นมันเป็นห้องห้องนอนกันคนละห้องยังไม่ถือว่าเป็นการนอนร่วม คำว่าอนุปสัมบันก็ได้แก่สมณเณรหรือว่าเด็กหรือฆราวาส ถ้านอนกันคนละห้องละกี่แสนคืนก็นอนไปเถอะครับ ข้อ6ภิกษุนอนในที่มุงอันเดียวกันกับผู้หญิง ขอโทษภิกษุนอนที่มุงที่บังอันเดียวกันกับผู้หญิงแม้แต่คืนแรกก็ต้องเป็นปาจิตตี อย่าลืมว่าที่มุงแล้วก็ที่บังอันเดียวกันหมายถึงห้องเดียวกันถ้าคนละห้อง มันก็ไม่ต้องอาบัติตามสิกขาบทนี้ นี่การตีความหมายต้องตีความหมายให้ถูกต้องนะครับตามพระวินัย เราปฏิบัติเคร่งก็แต่อย่าให้เครียด อ่านของท่านชัดที่มุงที่บังอันเดียวกัน มุงด้วยแล้วก็บังด้วย ถ้าคนละห้องมุงอันเดียวกันแต่บังคนละบังมันอยู่กันคนละห้อง ไม่เป็นอาบัติตามนี้7ภิกษุแสดงธรรมแก่ผู้หญิง เกินกว่า6 คำขึ้นไปต้องปาจิตตี นี่หมายความนะว่า แสดงธรรมเฉพาะ แก่ผู้หญิงแต่ความจริงจะไปนั่งแสดงอะไรกันนะตามเฉพาะแก่ผู้หญิง <coughs> ไม่ว่าตามท่านก็แล้วกัน ท่านเว้นไว้ยังไงเว้นไว้แต่ บุรุษผู้เรียนรู้เดียงสาอยู่ด้วย <coughs> นี่หมายความว่าในกลุ่มนั้นมีแต่ผู้หญิงเฉพาะ ถ้ามีผู้ชายที่รู้เดียงสาอยู่ด้วยไม่เป็นไร รู้เดียงสาใน7 ขวบก็รู้แล้วเนี่ย12 ขวบก็รู้แล้ว8ภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมที่มีจริงแต่อนุปสัมบันต้องปาจิตตี หมายความว่าเราได้ฌานสมาบัติเราได้เป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ มีจริงได้จริงแต่บอกกับเขาต้องไปอาบัตินิสกีปาจิตต้องไปอาบัติปาจิตตี แต่ผมว่ามีจริงนี่ปรับไม่ได้แล้วพวกนี้เปิดเข้านิพพานไปแล้ว แต่เรื่องฌานสมาบัตินี่ยังไม่แน่นะครับ ถ้าอรหันต์นั้นก็ไม่มีทาง แต่โดยมากพระอรหันต์เขามักจะไม่เคยบอกตัวเขาว่าเป็นอรหันต์ ถ้าจะชี้โบชี้เบไปถามตรงๆเข้าเขาจะป้ายส่งเดช ไอ้เรื่องนี้ผมก็ขอประกาศให้ทราบไว้ว่ามีข่าวลือ ที่ผมเขียนในหนังสือเรื่องหนังสือทัศนาจร ผมเขียนว่าท่านพระองค์นั้นเป็นสุปฏิปันโนองค์นี้เป็นสุปฏิปันโน ไอ้คำว่าสุปฏิปันโนนี่หมายถึงว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ใช่ตีความหมายเป็นว่าเป็นพระอรหันต์ แต่ก็มีคนมากท่านด้วยกันไปตีความหมายว่าผมพยากรณ์ว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าพระที่ผมว่าเป็นสุปฏิปันโนท่านบอกว่าท่านไม่ได้เป็น ก็หมายความว่าท่านบวชไม่เป็นพระ สุปฏิปันโนก็หมายถึงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยเป็นส่วนดีมากกว่าส่วนเสีย อย่างมีศีลบริสุทธิ์ก็เป็นสุปฏิปันโน ได้ฌานสมาบัติก็เป็นสุปฏิปันโน เป็นพระอริยเจ้าก็เป็นสุปฏิปันโนคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผมไม่ได้เจาะจงลงไปว่าพระองค์ไหนเป็นพระอรหันต์ แต่ข่าวลือสะพัด หาว่าผมไปหลอกลวงบ้างอะไรบ้าง ถ้าผมหลอกลวงก็ควรจะหลอกลวงว่าตัวผมเป็นพระอรหันต์ดีกว่า การไปยกย่องส่งเสริมพระพวกนั้นทำให้พระพวกนั้นมีลาภสักการะขึ้นมาวัดวาสวยงามขึ้นมามาก วัดวัดหนึ่งได้เงินจากที่ผมประกาศไปแล้วว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนับจำนวนเป็นเงินเรือนแสนแสนแต่ละวัด วัดหนึ่งไม่ใช่ได้แสนเดียวได้กันเป็นหลายหลายแสนมีคนไปทำบุญสุนทาน แต่กลับมีข่าวย้อนหลังขึ้นมาว่าผมไปหลอกลวงเอ๊ะก็แปลก ผมไปสนับสนุนท่านผมเห็นว่าท่านปฏิบัติดีส่วนใดส่วนหนึ่งผมก็ยกย่องสรรเสริญ แต่ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาสีทาคานาคาอรหันต์หรือไม่อันนั้นผมไม่ได้บอก ผมก็ไม่มีสิทธิ์บอก ถ้าผมจะไปนั่งรู้ได้ยังไงท่านไม่บอก ผมก็ตีความหมายว่าท่านปฏิบัติดีตามที่เห็นผมเห็นว่าไม่ผิดระเบียบวินัยผมก็เรียกว่าสุปฏิปันโน แล้วก็กลับมาโฆษณากันเล่นโกโก้นี่มันก็ดีเหมือนกันนะครับ ดีเหมือนกัน ผมน่ะไม่สะเทือนแต่ผมสงสารท่านพวกนั้น ว่าการกล่าวแบบนั้นรู้สึกว่าท่านจะพลาดวินัยเป็นอย่างหนัก นี่อาจจะไม่ใช่ตัวพระที่ถูกที่ผมยกย่องท่านกล่าวหรอกแต่เป็นคนอื่นกล่าว แต่ผมสงสารท่านว่าจะไปอยู่กับท่านกปิลภิกขุ หรือว่ามารดาหรือน้องสาวของกปิลภิกขุ ยังไงยังไงท่านพวกนั้นท่านก็ไปอยู่แน่แล้วครับ ก็ไม่ต้องมีเป็นห่วง อย่าลืมว่าคำว่าสุปฏิปันโนนี่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามวินัย ตามธรรมพอสมควรเราก็ชื่อว่าปฏิบัติดีเพราะความดีมันมีหลายขั้น มีศีลบริสุทธิ์ก็ดีอย่างคนมีศีลบริสุทธิ์ที่เรียกว่าสาธุชน หรือสาธุภิกขุ ถ้ามีฌานสมาบัติก็เรียกว่ากัลยาณชนหรือกัลยาณภิกขุ ถ้าละสังโยชน์ได้ก็เรียกว่าอริยชนหรืออริยภิกขุ เป็นพระอริยเจ้า มันก็มีกันหลายขั้นคำว่าเขาทำดี เราไปว่าเขาทำชั่วได้ยังไง อันนี้ผมไม่ได้เดือดร้อนแต่ผมสงสารท่านพวกนั้น ว่าท่านจะต้องเป็นนอนในอเวจีเสียเปล่า ถ้าที่ผมพูดอย่างนี้ท่านหากว่าจะถามว่าผมมั่นใจอะไร ผมบอกว่าผมมั่นใจได้เพราะตั้งแต่เด็กๆมาผมรู้จักนรกแล้ว เพราะการรู้จักนรกไม่ใช่เป็นของใหญ่ของโตและผมเล่าความเมื่อผมเป็นเด็ก ถ้าผมโตมาถึงป่านนี้ผมยังไม่รู้จักผมก็แปลก ที่ผมกล้ายันว่าท่านพวกนั้นมีบัญชีในเขตนี้แน่นอน สำหรับสิกขาบทที่9ภิกษุบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นแก่อนุปสัมบันต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่สงฆ์มอบหมายไม่ได้สมมติ จะหมายความว่าอาบัติชั่วหยาบของพระอย่างอาบัติปราชิกอาบัติสังฆาทิเศษ ถ้าไปบอกกับอนุสัมบันว่าพระองค์นั้นเนี่ยเป็นอาบัติปราชิกนะ พระองค์นั้นเป็นอาบัติสังฆาทิเศษนะ อย่าคบหาสมาคม อย่างนี้ท่านปรับเป็นโทษ เพราะว่าสงฆ์ยังไม่ได้จัดแจงชำระสาสาง เพราะการกล่าวหานี่มันไม่แน่นอนนัก บางทีคนไม่ชอบกันก็แกล้งกล่าวหากันส่งเดชอย่างนี้ก็มีถมไป แม้แต่ตัวผมเองก็โดนมาแล้วเป็นนับเป็นสิบสิบครั้ง <coughs> ผมก็ไม่ได้สะทกสะเทือนอะไรเพราะว่าผมถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา คนเกิดมาในโลกไม่ถูกนินทาไม่มี แม้แต่องค์สมเด็จพระชินสีห์คือพระพุทธเจ้าดีกว่าผมตั้งเยอะท่านก็ถูกนินทาว่าร้าย ถูกคนเขาจ้างด่าท่านก็ไม่ว่าอะไร ผมเป็นลูกของท่านผมก็เลยไม่ว่ามั่งจะเป็นยังไงไป ก็สิบภิกษุขุดเองก็ดีใช้บุคคลอื่นขุดก็ดีซึ่งแผ่นดินต้องปาจิตตี ข้อนี้ผมถือว่าถ้าขุดเล่นๆอย่าทำเลยครับ ถ้าขุดเพื่อทำประโยชน์สร้างวัดสร้างวาปลูกต้นไม้ทำไปได้เลย อย่าไปหาทางเลี่ยงให้วัดมันรกเลย ทำได้เลยครับเพื่อเป็นประโยชน์ ถ้ามันจะมีโทษเพื่อลงนรกผมก็จะลงร่วมกับท่าน เพราะว่าผมเป็นคนสนับสนุนท่านแต่ว่าถ้าขุดเล่นๆนะอย่าขุดนะครับ ขุดเพื่อทำประโยชน์แก่วัดแล้วก็ทำไปเถอะแล้วขุดเพื่อทำเป็นประโยชน์แก่สาธารณประโยชน์ก็ทำไปเลย เพราะโทษอันนี้มีไม่มากพระพุทธเจ้าสอนแนะนำให้เว้นตามความเข้าใจของชาวบ้านในสายนั้นเท่านั้น เวลานั้นเขาถือว่าต้นไม้มีชีวิตแผ่นดินมีชีวิต พระพุทธเจ้าก็เกรงว่าถ้าชาวบ้านเขารังเกียจพระก็จะเกิดไม่มีข้าวจะฉัน การปฏิบัติสมณธรรมไม่มีผลพระพุทธเจ้าไม่จะกลัวอดข้าวกลัวพระไม่ได้บรรลุมรรคผล ก็เลยเอาใจคนบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ขึ้นมา นี่ต่อไปอีกวรรคหนึ่งก็เป็นอะไร ภูตคามวรรค วรรคที่สองมีสิทธิขาบท หนึ่งภิกษุแพร่ของเขียวซึ่งเกิดอยู่กับที่ ให้หลุดจากที่ต้องอาบัติปาจิตตีย์ แพร่ของเขียวอย่างต้นหญ้าเป็นต้น เนื้อใบไม้เป็นต้นให้หลุดออกมาดึงใบไม้ให้หลุดเป็นอาบัติปาจิตตีย์ ถ้าได้หญ้าเพื่อทำความสะอาดของวัดนิมนต์ทำได้เลยนะครับ แต่ว่าที่พระเจ้าทรงตรัสอย่างนั้นตรัสตามใจชาวบ้านเขาเขาถือว่าต้นไม้และต้นหญ้ามีชีวิต ไปทำเข้าก็ไปทำให้ต้นไม้ต้นหญ้ามีความเจ็บปวดมีทุกขเวทนา แต่ว่าพระพุทธเจ้าทราบดีว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีชีวิต ก็ต้องเอาใจชาวบ้านหน่อยมันเป็นโลกวัชชะ แต่ถ้าว่าเห็นหญ้าว่าหญ้ารกวัดทำได้เลยถ้าท่านตกนรกผมก็ตกด้วยไปด้วยกัน เรามันคณะเดียวกันอย่าไปปล่อยให้วัดรกนะครับมันจะมีโทษหนัก หรือว่าจะมีความเดือดร้อนชาวบ้านเขาจะด่าเอา เขาจะหาว่ากินอ้วนแล้วก็ไม่ทำงานปล่อยให้วัดรกตอนนี้จิตใจเราจะไม่สบาย นี่สิกขาบทที่สองภิกษุประพฤติอนาจาร สงฆ์เรียกตัวมาถามแกล้งพูดกลบเกลื่อนก็ดี นิ่งเสียไม่พูดก็ดีสงฆ์สวดประกาศ ความข้อความนั้นจบต้องปาจิตตีย์คำว่าประกาศก็หมายความสอบสวนเสร็จ แกล้งพูดทะเลทลายกลบเกลื่อนนั้นนิ่งไม่ยอมพูด นี่ไอตัวที่ประพฤติอนาจารก็เป็นโทษอยู่แล้วไอตอนนิ่งไม่ยอมพูดหรือพูดกลบเกลื่อนก็เป็นปาจิตตีย์ ตัวนี้อารมณ์ดิ่งลงนรกแน่ครับ เพราะใจชั่ว สามีสุติเตียนที่สุอื่นที่สงฆ์สมมติให้เป็นผู้ทำการสงฆ์ ทำการสงฆ์ก็หมายก็มอบหมายการงานหน้าที่เฉพาะกิจใดกิจหนึ่ง หรือดูแลทั่วๆไปเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเป็นผู้ช่วยเจ้าคณะ ถ้าเธอทำโดยชอบ ติเตียนเปล่าๆต้องปาจิตตี หมายความว่าเขาทำถูกตามระเบียบวินัยแต่มันไม่ถูกใจเราเราชอบละเมิดระเบียบวินัย เขาว่ากล่าวตักเตือนไปติเตียนเขาเข้าเป็นอาบัติเกียรปาจิตตี ก็ไปนรกจิตเป็นบาป จิตมันเลวเราทำผิดนี่ทำผิดแล้วยังไม่พอเขาเตือนยังไม่ยอมรับ ยังไปว่าเขาอีกมันก็ผิดหนักเข้าไปอีกมันก็ชั่วหนักเข้าไปอีก ข้อที่สี่ภิกษุเอาเตียงตั่งผู้เก้าอี้ของสงฆ์ไปตั้งในที่แจ้งแล้ว เมื่อหลีกไปจากที่นั้นไม่เก็บของเองก็ดี ไม่ใช่ผู้อื่นเก็บก็ดี ไม่มอบหมายแก่ผู้อื่นก็ดีต้องปาจิตตี อันนี้รู้แล้วของสงฆ์ที่ผมเคยเห็นเดี๋ยวนี้ก็หายไปแล้ว บางทีของสงฆ์ไอ้เตียงต่างนี่ก็สงเคราะห์เอาวัตถุอื่นเข้าไปด้วย ถ้าตั้งไว้อย่างนั้นมันจะเสียหายแล้วก็ต้องช่วยกันเก็บไม่ใช่คนอื่นเก็บ ตามคำอธิบายวินัยข้อนี้ท่านบอกว่าภิกษุทุกองค์ที่เดินหลีกไป เห็นของสงฆ์จะเสียหายถ้าไม่เก็บปรับอาบัติทุกองค์ นี่เป็นอันว่าจรณะ15ของเราไม่ครบ หรือว่าบารมี10ไม่ครบ อิทธิบาท4ไม่มี พรหมวิหาร4ไม่มี อคติ4ไม่ได้ละนิวรณ์5ไม่ได้ละจิตมันจึงเป็นอย่างนั้น ถ้าจิตเป็นอย่างนั้นเราก็ไปนอนในอเวจีสบาย ข้อสิกขาบทที่5ภิกษุเอาที่นอนของสงฆ์ไปปูในกุฏิสงฆ์แล้ว เมื่อหลีกไปจากนั้นไม่เก็บเองก็ดีไม่ใช่บุคคลอื่นเก็บก็ดี ไม่มอบหมายแก่ภิกษุอื่นก็ดีต้องปาจิตตีอันนี้ต้องเก็บสิครับเพื่อความมัญญาที่ดี ปาจิตตีนี่ของสงฆ์นะแต่แค่นิดเดียวอเวจีนะครับ อาจจะทำข้อที่6ภิกษุรู้อยู่ว่ากุฏินี้มีผู้อยู่ก่อนแกล้งเข้าไปนอนเบียด ได้หวังจะให้ผู้อยู่ก่อนคับแคบใจเข้าจะหลีกไปเองต้องปาจิตตี นี่ก็ไม่ยาก เข้าไปเป็นนอนให้มันคับแคบเล่นโกโก้เขาจะได้หนีไปเพื่อความอยู่เป็นสุขของตน อันนี้ก็ลงนรกสบาย ข้อที่7ภิกษุโกรธเคืองภิกษุอื่นฉุดคร่าให้ออกจากกุฏิสงฆ์ต้องปาจิตตีไอ้ตัวโกรธนี่มันก็บาปลงนรกอยู่แล้ว ทำอย่างนั้นก็ลงใหญ่ของง่ายๆไม่ต้องอธิบาย แปลภิกษุนั่งทับก็ดีนอนทับก็ดีบนเตียงก็ดีบนตั่งก็ดี อันมีเท้าไม่ได้ตรึงให้แน่นซึ่งเขาวางไว้บนร่างร้าน ที่เขาเก็บของในกุฏิสงฆ์ ต้องปาจิตตี ของที่มันไม่แน่นนั่งมันจะพังและขึ้นไปนั่งก็เป็นการทำลายของสงฆ์ ทำลายของสงฆ์ก็ลงนรกของสงฆ์ไปอเวจีเอาสบายไป ตามท่านกปิลภิกขุไปตามสบายสบาย กาภิกษุเอาดินหรือปูนโบกหลังกุดีหลังคากุดี เพิ่งโบกได้แต่เพียง3 ชั้นถ้าโบกเกินกว่านั้นต้องปาจิตตีไอ้โบกเกินกว่านั้นมันหนักมากมันจะลงมาทับตาย อย่าทำเลยนะครับเวลานี้ไม่มี10ภิกษุรู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์ เอาไปรดหญ้าและดินต้องปาจิตตีนี่ต้องระวัง เพราะน้ำนั้นมันมีตัวสัตว์ตักไปแล้วไปรดหญ้าและดิน เมื่อลดลงไปแล้วมันไอตัวสัตว์มันอยู่ในน้ำไปค้างอยู่ที่หญ้าและดินมันก็ตาย มันก็ตายเราก็เป็นอาบัติเพราะฆ่าสัตว์สิ เป็นอาบัติเพราะว่าเอาน้ำรู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์เป็นอาบัติเพราะฆ่าสัตว์ให้ตาย โอ้ยฆ่าสัตว์ให้ตายนี่เป็นปาจิตตีจิตเป็นบาป ก็ไปแล้วบรรดาเปรตพระเปรตภิกษุณีเปรตสิกขมานาเปรตสมณเณรีเปรตสมณเณร ก็เพราะไม่เคารพในพระธรรมวินัยแม้แต่สิกขาบทเล็กน้อยท่านทั้งหลายเหล่านั้นตายแล้วลงนรกอเวจีก่อน ขึ้นจากนรกต้องมาเป็นเปรตทุกข์ทรมานอย่างหนักอันนี้ขอได้โปรดอย่าทำเลยครับ สำหรับวันนี้เรื่องพระวินัยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย จงสำรวมกำลังใจระมัดระวังกำลังใจขึ้นชื่อว่าระเบียบวินัยจงอย่าละเมิดเด็ดขาด ยังไงยังไงก็ตามเอาตัวของเรารอดไว้ก่อนดีกว่า เอาสำหรับวันนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี